พี่ๆท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาที่ดินนะครับสำหรับสร้างบ้านพักตากอากาศพูลวิลล่าหรือว่าบ้านสวนนะครับเอาไว้พักผ่อนนะครับอยากได้วิวธรรมชาติบรรยากาศติดภูเขาแบบนี้นะครับได้รับอากาศสดชื่นทั้งวันแบบนี้นะครับแนะนำโครงการนี้เลยครับโครงการนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับเดินทางจากกรุงเทพประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับโครงการนี้ครับโซนรอบๆเนี้ยส่วนมากจะเป็นพูลวิลล่าที่เขาปล่อยเช่านะครับพี่คนไหนนะครับที่อยากมีบ้านพักตากอากาศอยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะครับอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนนายร้อยจปรนะครับเดินทางไปท่องเที่ยวแป๊บเดียวนะครับเดินทางไปเขื่อนขุนด่านน้ำตกสาริกาประมาณแค่ 20 นาทีเองครับผมโครงการนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับสามารถเดินทางเข้าออกได้หลายทางนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งทางด้านโรงเรียนนายร้อยจปรนะครับหรือว่าฝั่งทางด้านของตัวแยกสุพรรณิกาหรือว่าแยกช้างก็มาได้เช่นกันนะครับผมห่างจากโรงเรียนนายร้อยจปรนะครับประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับผมห่างจากตัวอำเภอเมืองนะครับจังหวัดนครนายกประมาณ 12 กิโลนะครับแล้วก็ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับจะมีน้ำตกสาริกานะครับประมาณ 20 นาทีนะครับและเขื่อนขุนด่านปราการชลก็ 20 นาทีเช่นกันครับใกล้ๆก็จะเป็นคาเฟ่นะครับภูตะลึงคาเฟ่ประมาณ 5 กิโลครับโครงการนี้นะครับขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ 150 ตารางวานะครับราคาเริ่มต้นเพียง 690,000 บาทนะครับพิเศษคือสามารถผ่อนได้นะครับ ต้องรีบมานะครับเพราะว่าแปลงที่เปิดให้ผ่อนนี่มีจำนวนจำกัดนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง presale นะครับจะได้ราคานี้นะครับพี่ๆท่านไหนอยากมาเลือกก่อนอยากมาเลือกวิวเลือกอยากได้ภูเขาอยากได้ตรงไหนสามารถมาเลือกได้เลยนะครับคือโครงการนี้ดีมากนะครับที่สำคัญคือเป็นโฉนดครุฑแดงมีไฟฟ้าน้ำประปาแล้วก็ถมให้เสมอกับถนนโครงการทุกแปลงนะครับผมพี่ๆท่านไหนนะครับดูแล้วสนใจหรือว่าชอบนะครับสามารถติดต่อได้ที่รายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมวิดีโอของพวกเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานที่ดินถูกบอกด้วยเพื่อที่จะได้นำที่ดินสวยๆบรรยากาศดีๆมาให้ชมอีกในอนาคตครับผมขอบคุณครับ